ปูเป้เกศรินทร์ นางเอกดาวรุ่งมาแรงช่อง เจ็ด เอช ดี ที่แจ้งเกิดจากละครจักรวงศ์เรื่องสี่ยอดกุมาร Get the Look จะพาทุกท่านไปเปิดแฟชั่นชุดแต่งตัวของปูเป้เกศรินทร์ที่ใส่ออกงานต่างๆ ว่าจะมีแบรนด์ไหนบ้างและราคาเท่าไหร่ เริ่มจากที่งานเจ็ดสีคอนเสิร์ตออนทัวร์จังหวัดพิษณุโลก จากแบรนด์ Made of Fabric เสื้อ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท กระโปรง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รวม ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท รายการหลงเสียงเธอ จากแบรนด์ยูดโทนิก เสื้อ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท กางเกง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวม หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท งานกาชาดจังหวัดปทุมธานี เดรสแบรนด์บรองซ์บานโก ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ในงาน
งานบวงสรวงละครร้อยป่า
บวงสรวงละครร้อยป่าครับผมบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
เดรส รีเฟคแองเจล่า ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รายการฮัลโหลซุปตาละครเพลิงเสน่หา เดรสทอน ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท งานกาชาด เดรสทอน ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท งานเปิดกล่องละครใหม่เพลิงเสน่หา เดรสแบรนด์คีปเซก ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท รายการสนามข่าวบันเทิงเพลิงเสน่หา เดรสแบรนด์เบคแอนไบรท์ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบห้า บาท งานกาชาด เดรสแบรนด์ เอ็นทเวลเอช ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ฮัลโหลซุปตา ร้อยป่า เดรสอลิสแมคคอล ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รายการฮัลโหลซุปตา เดรสแบรนด์ดิษยา ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท